สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยคุณอยู่กับรายการหมากเด็ดแต้มเซียนครับโดยผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับเราจะเอาเกมที่ดีเกมที่ดังเกมที่มีความน่าสนใจนะเอามารีรันเอามาวิเคราะห์เจาะลึกให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับสำหรับในบันทึกเกมที่ผมเอามาให้คุณผู้ชมดูในสัปดาห์นี้ครับเป็นบันทึกเกมของอาจารย์นกกระจิบครับที่ได้เล่นเอาไว้ในเว็บไซต์ playok.com ครับจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย หมากที่ผมเลือกมาในวันนี้ครับก็ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นหมากที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจครับเพราะฝ่ายตรงข้ามสีแดงเนี่ยเดินเป็นหมากม้าซ้ายส่วนอาจารย์จิบเดินเป็นหมากม้าขวาเดี๋ยวไปดูกันครับว่าตอนเปิดหมากเขาเปิดอะไรกันบ้างนะในช่วงของ3ตาเดินแรกเนี่ยฮะ ก็เกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ครับ ทางด้านของอาจารย์นกกระจิบเนี่ยเปิดเป็นเบี้ยคู่แล้วก็เปิดม้าขึ้นมาเลยทางด้านของฝ่ายสีแดงเนี่ยเหมือนเปิดเป็นยังกึ่งๆกักๆอยู่อาจจะออกมาเป็นม้าเทียมก็ได้ม้าซ้ายก็ไม่เชิงนะครับแต่อันนี้เราก็สปอยกันตั้งแต่ล่วงหน้าคลิปแหละว่าฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาเดินเป็นม้าซ้ายนะส่วนอาจารย์จิบเนี่ยเขาเดินเป็นหมากม้าโยงขวาซึ่งโดยปกติเนี่ยโดยแบบนักหมากรุกทั่วไปนะเอาแบบทั่วไปเราบ้านๆกันอะส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครเอาหมากม้าโยงขวาไปรับม้าซ้ายเท่าไหร่เพราะว่าในตัวของม้าซ้ายเนี่ยการขึ้นทรงหมากเนี่ย เขาจะค่อนข้างมีความ แน่นกว่านะครับแน่นยังไงฮะมันจะแน่นกว่าในด้านของพละกำลังคือโคนเขามันมาอยู่ด้านหน้าพอเวลามันตีฝ่าเข้ามาเนี่ยมันจะค่อนข้างรุนแรงอันนี้คือจุดเด่นของหมากม้าซ้ายส่วนม้าโยงขวาเนี่ยคือเราเอา เม็ดขึ้นบนเนี่ยโคนอยู่ล่างเนี่ยบางทีเนี่ยการโจมตีมันอาจจะเชื่องช้านิดนึงนะครับถ้าไปเจอกับหมากม้าซ้ายแต่นั่นแหละครับมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นมันอยู่ที่ว่าหมากอะไรถ้าคุณรู้จริงคุณก็เล่นได้เหมือนในเกมเกมนี้ครับอาจารย์นกกระจิบครับเขาเดินเป็นหมากม้าโยงขวาฝ่ายตรงข้ามเดินหมากม้าซ้ายและตาเดินที่9นะครับหมากฝ่ายขาวเดินเรือและหมากฝ่ายแดงกินตัดเข้ามาครับการกินตัดในตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตำแหน่งปกติของการเล่นม้าโยงขวาสู้ม้าซ้ายเลยนะหรือม้าซ้ายสู้ม้าขวาเนี่ยเพราะกินตัดเนี่ยคือบางทีถ้าโคนขึ้นมาผูกไม่ทันเนี่ยอาจจะเจอม้ายกมาจับกินเบี้ยได้อันนี้ก็ต้องสังเกตดูให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นเป็นม้าโยงขวาไปสู้ม้าซ้ายนะหมากฝ่ายแดงเดินเรือครับและหมากฝ่ายขาวฮะ เดินตี3เบี้ยขึ้นไปตรงนี้มันก็จะมีจุดประสงค์อยู่ครับซึ่งหมากฝ่ายแดงครับ เขาทิ่มเบี้ยขึ้นมาจากตำแหน่งชอช้าง6มาชอช้าง5ตรงนี้เริ่มมีประเด็นหลายคนงงว่าเฮ้ยทำไมหมากฝ่ายแดงเนี่ยให้ทิ่มเบี้ยสูงซึ่งหมากฝ่ายขาวทิ่มด้วยนะหมากฝ่ายขาวทิ่มหมากฝ่ายแดงถอยโคน ตอนเด็กๆผมก็งงครับอาจารย์ผมก็อธิบายว่ามันเป็นการหลอกเพื่อให้ทิ่มเบี้ยสูงแล้วหมากฝ่ายแดงเนี่ยจะยึดโดยทิ่มเบี้ยตำแหน่ง งองู6มางองู5ก็คือตัวเนี้ยงองู6งองู5นะครับซึ่งหมากฝ่ายแดงเนี่ยเขาจะได้เบี้ยคู่ที่สวยงามแต่ก็ต้องมาแลกด้วยตำแหน่งโคนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับซึ่งหมากฝ่ายขาวครับอาจารย์จิบครับ เดินโคนทำไมต้องเดินโคนตัวขวาก็เพราะว่าถ้าคุณไปเดินโคนตัวซ้ายเนี่ยคุณต้องดูอนาคตนะถ้าคุณไปเดินโคนตัวซ้ายเนี่ยโคนตัวขวาแทบจะบุกค่อนข้างยากเพราะตรงนี้มันเป็นเบี้ยสูงเบี้ยสูงคือ เราไปยึดพื้นที่เขาซึ่งโดยปกติของเราเนี่ยไอ้ตัวม้าเนี่ยไม่มีปัญหาแต่โคนเนี่ยมันจะค่อนข้างขึ้นยากเพราะงั้นเนี่ยเวลาขึ้นหมากเนี่ยต้องดีไซน์ทรวดทรงองค์เอวมันสักนิดนึงครับและเป็นการเดินขุนเนี่ยขึ้นไปด้านในด้วยด้านในเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยนะเพราะมันหลบอยู่ใต้เบี้ยสูงได้เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยสีขาวเนี่ยเขาจะตีซ้ายมือครับ หมากฝ่ายแดงครับทิ่มเบี้ยจากตำแหน่งขอไข่6มาขอไข่5ครับหมากขาวทิ่มเบี้ยตรงเนี้ย มันเกิดปรากฏการณ์ที่ว่าหมากแดงเนี่ยต้องหลบเรือครับไม่หลบเรือเนี่ยอาจจะเจอกินตัดเข้าด้านในแล้วก็จะเป็นการที่หมากฝ่ายแดงเนี่ยจะเสียเบี้ยนอกเบี้ยในเพราะจำเป็นต้องใช้เบี้ยจากตัวด้านในกินออกนอกนะครับซึ่งหมากฝ่ายขาวเนี่ยเดินเบี้ยตำแหน่งขอไข่4ขึ้นไปทำไมต้องเดินตัวนี้เพราะว่าคือผมต้องบอกงี้ก่อนนะว่ามันเป็นการยึดทางเรือตอนนี้สถานะของหมากฝ่ายขาวเนี่ยดูดีกว่าหมากฝ่ายแดงนะ1คือได้เบี้ยสูงโคนของหมากฝ่ายแดงไม่ได้ใช้และด้านซ้ายมือคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะลุยหรือคุณจะไม่ลุยหรือคุณจะแทงเบี้ยสูงขึ้นไปเพื่อปิดเกมรบหรือคุณจะกินเปิดเพื่อลุยหรือคุณจะอยู่เฉยๆอันนี้หมากฝ่ายขาวเลือกได้แต่ส่วนหมากฝ่ายแดงเลือกไม่ได้ครับแล้วก็หมากฝ่ายขาวได้ทางเรือด้วยฮะอันนี้จึงเป็นที่มาครับว่าทำไมหมากฝ่ายขาวเนี่ยถึงดูดีกว่าแต่ถามว่าเล่นกันได้ไหมมันก็ยังพอเล่นกันได้ฮะ หมากฝ่ายแดงตีเบี้ยครับและหมากฝ่ายขาวขึ้นโคนครับ หมากฝ่ายแดงค่อยๆขึ้นเม็ดครับ โอ้หมากฝ่ายขาวอาจารย์นกกระจิบครับเดินขุนมาในตำแหน่งคอควาย2ครับก็เป็นที่น่าสังเกตนะว่าทำไมถึงเดินคอควาย2เพราะว่างี้หรือเปล่าฮะเพราะว่ากะว่าตรงกลางเนี่ยอาจจะมีการบุกกันเกิดขึ้นและใช้เรือมาโจมตีขุน ที่ตำแหน่ง จอจาน7หรือเปล่าฮะ น่าชัดเจนครับก็คือเดินเรือมากดขุนครับขุนจำเป็นต้องถอยครับหมากรุกเนี่ยเวลาขึ้นหมากเนี่ยมันมีพลิกมีแพลงมีการดีไซน์หมากปรับเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลาครับ และหมากฝ่ายขาวครับกินฮะหมากฝ่ายแดงเอาเบี้ยกินตอบครับจุดนี้ฮะ เป็นจุดที่หลายคนผมเชื่อว่าพอเวลาเล่นมาเนี่ยบุกค่อนข้างยากไม่รู้ว่าจะเดินตัวไหนจะไปตีด้านริมไอ้ตัวนี้ก็ตายอีก จะไปเดินเรือยึดก็ดูจะไม่มีประโยชน์หมากฝ่ายขาวอาจารย์จิบเดินเม็ดไปแลกกับเบี้ยทำไมคุณถึงกล้าห้าวเล่นในลักษณะนี้เพราะว่าคุณดูครับโคนของหมากฝ่ายแดงไม่ได้ใช้ครับเวลาบุกโถมขึ้นไปก็เหมือนหมากฝ่ายขาวเนี่ยตัวพร้อมกว่าหมากฝ่ายแดงครับกินเบี้ยเข้ามาครับและขาวใช้โคนกินตอบ จากนั้นครับใช้เบี้ยกินเม็ดจำเป็นครับต้องใช้ เบี้ยกินตอบ คุณผู้ชมครับพอมาถึงจุดนี้เนี่ยคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยเอ้าก็ขาวมันเสียเม็ดแลกเบี้ยแต่ว่าคุณต้องมาคำนึงถึงตรงนี้ด้วยครับว่าเม็ดของสีแดงก็ไม่ได้ใช้ครับเม็ดของสีแดงก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะครับและโคนของสีแดงก็ขึ้นไม่ได้ครับพอถึงจุดนี้เนี่ยเดี๋ยวขาวมีแผนที่จะโยนโคนใส่เม็ดเข้าไปครับหมากฝ่ายแดงครับ ผู้เล่นใน playok เนี่ยใช้เรือเนี่ยมากดโคนเจอหมากฝ่ายขาวโยนโคนใส่เม็ดครับ จำเป็นเนี้ยหลบไปก่อนครับในจุดนี้ยังคงเป็นหมากที่รูปทรงยังพอๆกันอยู่นะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยโคนขาวเนี่ยก็ต้องยอมรับนะว่าไม่ได้ใช้นะครับการบุกตรงโถมเข้าไปตรงนี้ส่วนหนึ่งหมากขาวเนี่ยก็ยังบุกด้วยพละกำลังไม่เต็มที่เพราะตัวนี้ยังไม่ได้ใช้แต่เพียงเท่านี้เพียงพอไหมต้องไปดูกันครับหมากฝ่ายขาวใช้โคนกินม้าครับหมากฝ่ายแดงจำเป็นต้องใช้โคนกินคืนครับแล้วก็ เจอเรือเนี่ยบุกจับโคนในตำแหน่งจอจาน6ก็ถือเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างรุนแรงครับหมากฝ่ายแดงใช้เรือผูกโคนไว้ก่อนเพราะโคนเป็นปัญหาครับเจอม้าซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งทีอยากไปกินโคนครับแล้วก็เป็นการจับเม็ดและโคนไปในตัวครับจำเป็นครับมีหลายวิธีการนะไม่ว่าจะเป็นการเดินม้ามาผูกหรือ ใช้เม็ดมาผูกแบบที่หมากฝ่ายแดงเดินในเกมนี้ครับเจอหมากฝ่ายขาวอาจารย์จิบโยนม้าให้กินอีกฮะ ใช้โคนกินครับ ได้เบี้ยคู่ครับพอมาถึงจุดนี้เนี่ยก็ต้องขอบอกว่า หมากฝ่ายขาวเนี่ยรูปเกมค่อนข้างดีกว่าพอมาสลายตรงนี้มันเหมือนกับว่าคือคลังตรงนี้มันแตกหมดเลยครับเบี้ยตรงนี้เป็นจุดอ่อนอยู่พอเป็นจุดอ่อนเสร็จถ้าเบี้ยตัวนี้ตายเบี้ยตำแหน่งนี้ตายด้วยครับซึ่งหมากฝ่ายแดงเนี่ยแกเดินเบี้ยลงมาครับ พอเดินเบี้ยลงมาเสร็จ อาจารย์จิบใช้เรือไปจับกินเบี้ยเกิดการกินเกิดขึ้นครับและหมากฝ่ายขาวใช้เบี้ยกินตอบพอใช้เบี้ยกินตอบเสร็จ ทีนี้แดงเนี่ยได้เริ่มเดินม้าละพอเดินม้าเสร็จนะ ตัวขาวเนี่ยเขาไม่สนใจเดี๋ยวเขาก็หลบไปในขุนในตำแหน่งปลอดภัยแล้วก็เอาเรือออกมาเล่นนะครับหมากฝ่ายแดงขอหลบบ้างครับแล้วก็เจอ เรือเนี่ยกดเม็ดครับพอเรือกดเม็ดเสร็จแดงขึ้นขุนครับพอแดงขึ้นขุนเจอม้าตีลุก ม้าตีลุกจำเป็นฮะต้องขยับขุนกลับ จากนั้นหงายเบี้ยครับตรงจุดนี้ฮะผมเชื่อว่าหลายคนคงจะงงเฮ้ยเอ้าตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดูต่อไปอีกสักพักหนึ่ง หมากแดงครับใช้เม็ดตีม้าครับแล้วก็เจอ เบี้ยหงายลุกครับเจออาจารย์จิบใช้ ม้าลุกจนครับ ก็จุดนี้เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสวยงามถามว่าเกมนี้มันพลิกกันตรงไหนผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะมองกันไม่ออกใช่ไหมครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเกมนี้คิดว่ามันพลิกกันตรงไหนไปดูกัน
ส่งฝ่ายตรงข้ามไปคุยกับรากมะม่วงด้วยหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียน เผยแต้มลับเคล็ดวิชาสายม้าโยงขวาจากประสบการณ์กว่า 20 ปีของสุดยอดเซียนนกกระจิบ มีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อน ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถยิง QR Code ที่เห็นอยู่ตรงหน้า หรือแอดไลน์ @หมากรุกไทยได้นะครับ
มาอยู่กันในช่วงที่2นะครับช่วงที่เราจะมาวิเคราะห์มาเจาะลึกกันครับว่าทำไมเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นผมเข้าใจว่านะครับ ในเกมนี้คือจังหวะที่หมากฝ่ายขาวเนี่ยเขาใช้โคนกินม้าเนี่ยแล้วหมากฝ่ายดำใช้โคนกินตอบเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเหมือนหมากฝ่ายขาวเขาได้ทีเดินบุกตีเป็นชุดเลยปึ้งปึ้งปึ้งแต่ถามว่าตรงจุดนี้มันเป็นจุดแบบพลิกเกมไหมยังไม่ใช่มันเป็นจุดเริ่มต้นนะมันเป็นรูรั่วเล็กๆครับพอหลังจากนั้นเสร็จเนี่ย คือหมากฝ่ายดำเนี่ยเขาใช้เรือผูกใช่ไหมเจอม้าจับขึ้นไป ไอ้ตรงจุดที่ผมว่ามันเป็นจุดหักเหของเกมยิงคือตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่โคนเนี่ยไปกินม้าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะหลังจากที่ผมลองถอดหมากลองแบบวิเคราะห์ทุกแง่มุมมาแล้วนะผมคิดว่าไอ้ตำแหน่งเนี้ยน่าจะเป็น จุดที่เป็นตัวพลิกเกมเป็นหมัดเด็ดของอาจารย์นกกระจิบครับพอกินตัดเข้าไปเสร็จเนี่ยใช้เบี้ยกินตอบคือเหมือนตรงเนี้ยไอ้เบี้ยตรงเนี้ยมันเป็นเบี้ยคู่ที่พังยากละและไอ้ตัวตำแหน่งเบี้ยของตรงเนี้ยยอหญิง6เนี่ยมันเป็นปัญหาอยู่พอเป็นปัญหาเสร็จก็ต้องแก้ต้องตามแก้ตามเช็ดตามล้างตรงนี้แหละครับผมคิดว่ามันเป็นจุดหักเหของเกมนี้นะฮะเอาแบบสรุปสั้นๆนะครับ แต่สำหรับรูปหมากที่ คุณผู้ชมเห็นในเกมเนี้ยอย่างเช่นแบบการแทงเบี้ยสูงเนี่ยไอเดียเนี่ยถามว่าเดินได้ไหมถ้าเกิดเราลองเอามาประยุกต์กับม้าโยงขวาและสู้ม้าซ้ายนะแล้วเราล่อให้ม้าซ้ายทิ่มเข้ามาผมไม่แน่ใจนะไอเดียเนี่ยเหมือนผมเคยเห็นอาจารย์จิบเดินนะผมคิดว่าไอเดียนี้น่าอาจจะเป็นไปได้นะแต่พอมาเป็นม้าซ้ายโดนแทงขึ้นไปเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะด้วยความรู้ของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้คนที่เล่นเมนม้าซ้ายแต่ผมมองว่าโคนมันค่อนข้างที่จะติดมากนะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างลองคอมเมนต์เข้ามาครับเพราะเกมนี้ผมเชื่อว่าน่าจะจุดประกายไอเดียให้กับหลายคนนะแล้วถ้าเพื่อนๆชอบนะครับสไตล์การเดินของอาจารย์นกกระจิบก็สามารถอุดหนุนหนังสือของอาจารย์นกกระจิบได้ครับเป็นหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนมีทั้งหมด3เล่มในตอนนี้ครับเล่ม1เล่ม2และเล่ม3เป็นการพูดถึงม้าโยงขวาปะทะม้าโยงขวาฮะแบบสุดยอดเซียนถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อกันที่ LINE แอดหมากรุกไทยได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้เนี่ยก็ขอตัวชิ่งไปก่อนแล้วไปเจอกันใหม่ใน part หน้าบ๊ายบายครับทุกคนและสวัสดีครับ